สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ไม้มงคลเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็พาพี่ๆมาพบกับ ตอจวง หรือว่าตอเทพทาโรนะครับผมซึ่งก็ ผมได้ซื้อนะครับผมผมได้รับซื้อบริเวณใกล้เคียงนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมเพราะว่า หลายท่านที่ โทรมาหาผมนะครับ อ่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมซึ่งผมอยู่จังหวัดสงขลานะครับผมซึ่งผมจะ รับซื้อบริเวณใกล้เคียงนะครับผม ใกล้เคียงนะครับผม ครับก็ลองชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ซื้อไปสองตอนะครับผมก็ได้ส่วน ต่างๆอย่างนี้นะครับผมกับลองชมนะครับอันนี้นะครับผมก็ ผ่าออกมาชิ้นหนึ่งนะครับผม ก็ จริงๆมันก็สามารถทำได้หลายอย่างนะผมเป็นขาโต๊ะเป็นขาเก้าอี้ก็ได้นะครับผม จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้คือส่วนรากนะผมที่ผมผ่าออกจากรากใหญ่นะผม ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆย่อยๆอย่างนี้นะครับผม ครับ นี่ครับ ส่วนที่เหลือนะครับนี่ครับ ก็จะอันนี้ก็เป็นกอง <laughs> ชิ้นเล็กๆนะครับผม ก็เป็นดุ้นๆนะครับดุ้นๆก็คือเศษรากนะครับผม นี่ครับ กลับมาดูชิ้นงานชิ้นใหญ่กันนะผมที่ได้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้นะครับผมก็ ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะผมก็ ถ้ายกก็น่าจะ สามสี่คนยกได้นะครับผม ข้างในกลวงนะผมแต่ว่าน้ำหนักเยอะไม่ใช่น้อยนะผม ครับคือกลวงประมาณสักไม่ไม่มากนะครับผมที่เหลือก็ตันหมดนะครับ ให้ดูนะครับไกลๆนะครับผมนี่ครับ อยู่แบบนี้นะผมซึ่งชิ้นนี้นะผมต้องการที่จะทำเป็นขาโต๊ะนะครับผมซึ่งก็ได้ชิ้นเดียวนะผม ที่เป็นชิ้นงานนะผมนอกจากนั้นก็ เป็นส่วนประกอบอื่นๆนะครับผมครับอยู่แบบนี้นะครับ ตั้งแบบนี้นะครับ รอบๆนะครับผมนี่ผมก็คำนวณคร่าวๆเอานะครับผม คาดว่าน่าจะสูงเจ็ดสิบนะครับผมเจ็ดสิบแปดสิบนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม แต่ก็ น้อยมากนะครับผมขาโต๊ะก็จะมาประมาณสัก เจ็ดสิบนะครับผมเจ็ดสิบ ไม่ไม่ไม่เตี้ยไปกว่านั้นนะผมหรือว่าบางทีก็หกสิบห้านะครับผมประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ รอบๆนะครับผม ก็ถือว่าใหญ่ทีเดียวนะครับผมถ้าเอาไปวางแผ่นนะครับผม แผ่นสามเมตร ถึงสามเมตรครึ่งนะครับผมสบายนะครับผมวางได้สบายเลยครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็คือจะเป็นสองด้านนะผมนู้นก็คือใต้ฐานนะครับผม อันนี้ก็คือด้านบนนะผมก็คือรากหงายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือรากอยู่ข้างบนนะครับชี้ขึ้นนะครับ โคนโคนต้นนะผมอยู่ข้างล่างนะครับผมอยู่ประมาณนี้นะครับผม หรือว่าจะทำอีกแบบหนึ่งก็ได้นะผมก็คือเอาตรงนี้ครับไว้ข้างล่างแล้วก็โคนต้นชี้ขึ้นข้างบนนะครับผม ก็ได้ครับผมแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ ได้สองมุมสองสองด้านนะครับผมนี่ครับ ครับใหญ่เอาการนะครับผมชิ้นนี้นะครับผม ครับที่เหลือก็ได้ประมาณนี้นะคือนี้ก็คือส่วนย่อยๆนะครับผม ชิ้นก็ไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าก็พอสมควรนะครับผม ครับนี่ครับ ก็ชิ้นเล็กๆนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะครับผมหนึ่งตอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ เหนื่อยนะครับผมเหนื่อย แต่ตั้งทำตั้งแต่เที่ยงนะครับผมตั้งแต่เที่ยง ยันถึงตอนนี้นะครับผมก็ เพิ่งเสร็จนะครับผม เรียกว่ามันมันค่อนข้างยากนะเพราะว่า ตอไม้นะผมฝังอยู่ในดินนะผมต้องขุด ต้องรื้อออกมานะผมแล้วก็เลื่อย ซึ่งเลื่อยก็ไม่ได้เหมือนไม้ทั่วไปที่เราเลื่อยแล้วตัดแล้วขาดเลยนะผมต้องค่อยๆเลื่อยไปนะเพราะว่า ในไม้นะครับผมเนี่ย มีดินนะผมดินเยอะเยอะมากนะนี่ครับ พอโซ่โดนเลื่อยดินแล้วครับโดนดินแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับก็ไม่คมนะครับ ต้องถอดรับใหม่นะครับผม นี่ครับจะเห็นได้ว่า ดินทั้งนั้นเลยครับผมข้างในครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชมกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ